บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ ตรงกับวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายวารี แสงสุวอ ศูนย์เจ็ดหก ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์สมปู่สมเด็จ องค์ หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักรวาเลสุอัตราคันสันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสหโมคทังสเกกาเมจตุเปคิริสิขรตเตจันทริเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตโลวะหาเน เคหาวัตถุหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชาลทวิสเมยขคันธพานาคาติสันตาสันติเกยังมุริวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินาปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเจนะมาโหนตุสัพพุปัตถวะมหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินาปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเจนะมาโหนตุสัพพุปัตถวะมหาการุณิโกนาโถสุขายะสุสัพพปานินาปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเจนะมาโหนตุสัพพุปัตถวะ เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเทนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะอัตโกจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตถะโหสิอายังโหภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสรายะภิกขุสังคัญจะญาณูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกิมิตวะภควันโตสันติเกปันเตขคาถาภาเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสมัชชิตังวะปะหังปัสสารยะปัสสายิตังวะพาหังตมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควันโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันทาอาทังสุเอกมันทังทิฏฐาโคเอกาเทวตาภควันโตสันติเกเอมังคาถังอาภาสีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมัง ธรรมสัมปยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกเอมังคาถังอาภาสีตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังยังสุ สารถีวเนตาหินิคะ เนตวะอินทริยาลขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกเอมังคาถังอภาสีเชตวาหิลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมะมิชาเตจรันติสุทาวิมลาจคุมาตาสุทันตาสุสุสุนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกเอมังคาถังอภาสีเยเหจิพุทธังสรังคตาเสนเตขมิสันติอปายะปุมิบาปหายามานุสังเทหังปะเทวกายังปริปูรินสันติติอัตโขภควาภิกขุอมเตสีภิก เยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทนังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทนังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนัถะสาธุกังมณิสิกโรธาปาสิสเมติเอวัมปเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุมภควายตถโวจะสิโลกัมมนุกัสสามิยะถาภุมาทธาทิตาเยสิตาคิริคปลาปหิตตาสมาหิตาปุตุสิหาวสัลเลนะโลมหังสาพิสวิโนโอรตามนัสสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาภิยโยปตัจจะสเตยะสวาวเนกาปิลวัฏเวตโตมันติสัทธาสาวเกสัสเนนะเตเทวกายาอภิกตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัทคงสหัสสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานะ มัทสุงอเปเกนันตามัทคงสีสาสภาภูตาอาหุตันจะสพังอภิญญายาววัคคิตวานะจักขมาตโตมันติยิสัทธา สาวเกสัสเนละเตเทวกยาภิกตาเตวิชาราธาภิกขโวเยวหังกิตายิสามิคีลาหิอนุปุปโสสัตตาสหัสสายวยคาภุมากาปิลวัฏวะอิทิมันโตจุติมันโตวันนวโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกขมุงภิกขุนังสเมติวนัง ชาสหัสสาเหมวัตตายขานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวันนังสัตตาหิลาเทสหัสสายขานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสระสสหัสสายขา ยะขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังคุมพิโลราชคหิโกเบปุลสันนิเวสนัง เยโยนังสะสตะสหัสสังยะขานังปีรุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปะคัสมิติวนัง ปุริมัญจทิสังราชาทัตตรัตโถ ภาษาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหโวอิทัมมนามหาพลา
อันนี้ ยัง
อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง
บ่เด้อ บ่เด้อ
ทักขินันจทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหโวอิทัมมนามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปักโกปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธปิตัสสะภะหโวอินธรรมนามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอุจารัญจทิสังราชาคุเปโลตปาสาตติ ยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภะหโวอินธรรมนามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมธัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปุเรมันมะทิสังทัตตรัตโถทักขินีนาวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถนมานาทังสุวรรณเนกปีลวัฏเบเตสัมมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจนิกาสถาวามายากุเตนทุเวเตทุ วิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจากกินุมันทุนิมันทุจัปนาโทโอปมัญโยจเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจเสโคเจวะติมพรูสุริยวัชชาเอเจจันเยจราชโนคันธภาสหราชุปิโมธมนาภิกามงภิกขุนัสมิติงวนาอาถาคุณภาษานาคา เวสาลาสหตถกากัมพลสลาอาคูปยาคาสหายยติปิยามุนาทัตรัฏฐา จะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติวนังเยนะคาราเชสหสา รันติทิพาทิชา ปคีวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนะมัชปตรา จิตราสุปันนาอิติเตสัตนามังอภายันตทานาคาราชานามาสีสุปันนาโตเขมมะกาสิพุทโธ สนหาหิวาจาหิอุปัทวหายันตนาคาสุปันนาสรณมกาสุพุทธังชิตาวัชระหะเถนะสมุทหาสุราติตาภัตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิจิจะปหารโทนโมจิสหสันจะปริปุตานังปัสเพเวโรจนามกา สนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธบุปาคมุมปัตมโยธานิปทันเตภิกุณังสมิติงวนังอาโปจะเทววัฏวีจะเตโชวโยตถาคมุมรุณาวรุณาเทวาโสมุจยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวา ยสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธัมมานาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังเป็นทุจะเทวาสาลีจะอัสมาจตุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลหกาวาสนังบาสโบเสโทสกโกปะคาปุรินโท ทัสเสเตทัสสากายาสเพนตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมคีสิขาลิวะอนิตกาจโรชาจาอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสามเนสิโนทัสเสเตทัสสะกายสัพเพนัตตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนาสมานา มหาสมนามานุสามนุสุตมาขิทาปทุสิทาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจาโลหิตาวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนัตตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนาสุกาคลุมหาอารุ อรุณาอาคูเวขานัสสาสหโอตตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหารัคชามิสกาจัญญสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนัตตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสัสสิโน มุทานมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาทุตายามากันทกาจยสัจโนคัมพิตกาลามเสสาโชตินามาจาอาสบานิมนรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาตเพนะถาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสัจโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสัทเทเกเทวนิกายาสเพนะตาวนิโนนามันวะเยนะอาคัจฉงเยจันเยสติหา สห ปาวุฒาชติมัคคีลังโอคะตินามานาสว่างทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวาสิตาเตตังสุภามาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมัตโตสห สันนังกุมารโรติโสจัตโสปะคัสมิติงวนาสหัสภมันเรากนังมหาพมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตเปสมากายโยยะสัสสิโสทัสเสถาอิสระอาคูปัจเจกสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกเตสิเทเทเวสัพพมะเกมานะเสนาอภิกามิ ปัสสะกันอหัสหัสสะมันทิยังเอถะคันนะหัตถะพันธถาละเคนะพันธมัสสุโวสมันตาปริวาริธามโมมุจิตถะโกจินัง อิติตถามหาเสโนกลหาเสนังอเปสยิตันปานินาตละมหาจัสลังกตราวานาเพลวังยถาปุสโกเมโคธนยันโสสวิชโกตถาโสปัจจุทาวัติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววะกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธา สาวเกสันเนละเตมาลเสนาภิกตาเทวิคานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาวิตาระเคหิปกาโมเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโน มุทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวนาลายะปะระเมสุลาสิทธิพรหมาจะอินทาจะจาตุโลกาคัมภีรคากาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพพมชัยยะปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธนนิธรณีทอุทธิอุทธินัตถินาทีชัยยะชัยยะคาคนละตนละนิสัยนิลอยสเสนาเมรุราชพลนราชินชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตราโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุละคันทกะ ชัยยะชัยยะคัจคนนตุลงสุการะภุชงสีหะภคยคติปาชัยยะชัยยวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสัตตินสัทธาชัยยะชัยยะมังคลาดัญญาภาวะเค ชัยยะชัยยะวรุณายะเขชัยยะชัยยะรักเสสุระภุชเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกาพุทธสาวังกายชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุ วิรุณหโกวิรูปักโก จันทิมารวิ อินโทจะเบนะเตโยจักขุเวโลวารุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโลทัตตลัทโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจัตสังโฆจะ ทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเต ชัยยะมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมรัสสะจาปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปมุทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมรัสสะจาปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปมุทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมรัสสะจาปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปมุทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมรัสสะจาปาปิมัตโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมรัสสะจาปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมรัสสะจาปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสัพพมคณามเหสิโนชย ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนัตถิวัฒโน เอวังตวังวิช โยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตะปลังเกสีเสปัทวิปุคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทิทัติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจกัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินิกัตวานะลัพพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหนทาสหสเพหิ ญาติภิตุนันตุพลโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจีพัฒนา เตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันโตวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทถวาเทสังนิวาเรนโตจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถียังอวิหารติเชตวะเนวะอนา กะปินทิกัสสะอาละเมตตระโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติ พระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวาทสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาธัมตั เพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสสีปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสสีปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทา วาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสสีปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทามะโวจะภควาอัตตมานาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ อติตังนานวาคเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาทินปะหินันตังปัจจัญจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมาตถาสัตตวิปัสสติอสังหิรังอสังโคปังตังวิราวิธามโนภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจามาตัปปังกจญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิอโหรตมะตันทินังตังเวพะเทกระโตติสัตโตอจิกเตมุนิติ ผู้มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า เราว่า ตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมายาวริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของ เราเป็นของเที่ยงวัตตาคนที่จะสังเวชอายังกายโยอาจีรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนครันปราศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงขลังเอวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุญชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปสมโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสูจะมะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหังมะลิสามิเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกินจิตกุศลังกัมมังสัพเพปิภัตเตหิกตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐานเนอธิคตาติคายุกาลสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชชันตุโว นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ยาเทวตาสันติวิหารวทีทุเบคะเลโพธิคะเลตหิตหิตาธรรมะทาเนนะภวตุปุจิตาสติงกโลเตทาวิหารามัทเล เถราจะมัสกานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปัสสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสปานะภูตาสุเกตาภวันตุเต ชลาภุชา เยปิจะอันทสัง สัมภวาสัสเสทยตาอัฏโบปปาติกานิยานิกันธรรมวรังปจิยเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังทัตุจิรังตตังธโมธรรมัทราจะปุคลาสังฆโหนตุสมัคควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรัคโตสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเตปัสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังภเวนชันโทกาเลเทโวปวัสตุพุทธิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตราชานิจังละขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชัง ละขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิโส นิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสเปปิปานิโน เอตาวตาจะเมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิ ภาวนาภิรตาโหนตุคันจันตุเทวตาคตา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพทาเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุทธิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะสุทธิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสุทธิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะละขันปันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่มงคลวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ
เขาก็ได้ทำ ก็แล้วแล้ว ไม่เลย